จะทำให้ปวดร้าวลงขาชาขาเนี่ยก็คืออยู่ที่ท่าทาง อันนี้จะโอเคแล้วนั่งพยายามให้หลังพิงคือแนบกับผนังไปเลยนะฮะหลีกเลี่ยงการอันนี้เจอบ่อยอันนึงตอนโดยเฉพาะผู้ชายที่เจอมาหาหมอเรื่องปวดหลังกระดูกหลังเสื่อมคือนอนเปลนะฮะเปลต้องระวังนิดนึงพวกที่เป็นเปลที่นิ่มๆแล้วก็ เป็นพวกเปลผ้าอะไรพวกนี้ครับถ้านานๆเนี่ยมันจะทำให้กระดูกหลังเสื่อมหรือปวดหลังปวดเอวได้ง่ายพยายามที่นอนอย่างที่บอกควรจะเป็นแข็งๆหน่อยนั้นจะดีมากนะฮะแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่มักจะเจอในผู้สูงอายุที่ปัญหาเรื่องหลังคือการก้มนะก้มทำอะไรนานๆเนี่ยการก้มหลังนานๆบ่อยๆเนี่ยกระดูกหลังจะเสื่อม นะเพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงนิดนึงของอะไรต่างๆอาจจะพยายามเอามาวางไว้บนโต๊ะให้อยู่ระดับที่เราไม่ต้องก้ม นะบางทีก้มนานๆไปเนี่ยเราไม่ค่อยรู้ตัวนะฮะมันจะค่อยๆเสื่อมแล้วต่อไปหลังก็จะโก่งเดินก็ต้องแบบก้มๆอะไรเงี้ยเพราะว่ากระดูกหลังมันเสื่อมจากที่เราก้มหลังนานๆนะงั้นพยายามปรับบ้านของเราให้ ลักษณะทำโดยที่เราไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มหลังนะอาจจะใช้การย่อเข่าแทนนะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่อยากจะเสริมนะ อันหนึ่งก็คือเรื่องเข่านะฮะถ้าย่อเข่าเนี่ยบางทีมีท่าบริหารนะมีการออกกำลังกายพยายามเน้นนิดนึงบางทีก็บอกว่าให้ย่อเข่าเพื่อออกกำลังกายนะฮะแต่ครั้นี้อาจจะย่อไม่ถูกต้องนะเมื่อไหร่ที่ย่อแล้วเข่าเกินนิ้วหัวแม่เท้า นะฮะย่อเข่าแล้วนิ้วเกินหัวแม่เท้าอันนี้จะปวดเข่าได้ง่าย นะฮะต้องลักษณะของย่อต้องพยายามแบะขาออกแล้วย่อเข่าเนี่ยถ้าจะบริหารเพื่อให้เข่าแข็งแรงนะครับก็คือ ตอนย่อเข่าต้องแบะขาแบะเข่าออกนะฮะแล้วก็ย่อลงไปโดยที่เข่าต้องไม่ให้เกินนิ้วหัวแม่เท้านะครับอันนี้จะช่วยเรื่องการบริหารเข่านะฮะ หลีกเลี่ยงการย่อเข่า มากเกินไป เข่าเกินนิ้วหัวแม่เท้านี่อันนี้ต้องระวังนะครับ อีกอันหนึ่งที่ ผมเพิ่งไปอบรมมานะครับอยากจะเสริมให้เกี่ยวกับเรื่องการดูแล สุขภาพนะฮะก็มีเกี่ยวเรื่องการนวดที่ฝ่าเท้าอันนี้ก็พบว่ามีการช่วยเกี่ยวเรื่องการไหลเวียนของเลือดลมได้ดีนะฮะการนวดฝ่าเท้าหรือการ ซึ่งเราสามารถปรับมาใช้ได้ง่ายๆก็คือการเหยียบกะลาอยากให้ ที่บ้านนะฮะลองหาพวกเป็นกะลานะกะลาแล้วก็วางไว้บนผ้าเช็ดเท้านะเราค่อยๆเหยียบเนี่ยเราค่อยๆเหยียบไปทีละส่วนของเท้า คือในฝ่าเท้าเราเนี่ยอย่างที่ทุกท่านจะเคยเห็นนะที่ว่าเขาจะมีมันจะ เป็นอวัยวะนะคือกดจุดไหนแล้วเนี่ยจะไปกระตุ้นอวัยวะส่วนนั้นให้ทำงานได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าตอนเช้านะครับตอนเช้านะฮะหรือตอนเย็นเนี่ยเรามา ตื่นมาแล้วเนี่ยยืนค่อยๆเหยียบกะลาไปทีละข้างนะค่อยๆให้ทั่วทุกส่วนเลยนะครับส่วนหน้าส่วน ค่อยๆไล่มาจากนิ้วแต่ละนิ้วนะครับค่อยๆไล่มาจากด้านไปที่ด้านหน้าไปที่ด้านหลังนะครับอันนี้จะทำให้กล้ามเนื้อ พังผืดที่เท้าเนี่ย ยืดตัวด้วยจะทำให้ไม่ปวดส้นเท้าได้ง่ายหรือว่าพวกรองช้ำฮะจะ ป้องกันเรื่องรองช้ำด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีทำให้อวัยวะภายในแข็งแรงนะครับก็คือเหยียบกะลา นะฮะอันนี้เสริมไปถ้าเกิดว่าท่านไหนมีนะฮะที่บ้านผมก็พยายามเหยียบอยู่นะฮะก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับแล้วก็ถ้ายืดกล้ามเนื้อนะตื่นนอนมาเนี่ยอยากให้ยืดกล้ามเนื้อหน่อยบางทีถ้าเราไม่ได้ยืดมันจะตึง นะฮะหรือว่าถ้าบริหารหลังที่เคยสอนไป นะครับ ถ้าง่ายๆ2ท่าที่เคยบอกนะตอนนี้ทำใครทำทุกวันบ้างครับท่าบริหารหลัง ไหนใครทำบ้างใครทำบ้างอ๋อยังน้อยอยู่นะพยายามทำเลยครับง่ายๆตื่นมาเนี่ยตื่นมาถ้าไม่ทำมันจะตึงนะ แล้วบางทีมันกว่าจะยืดปกติเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานแต่ถ้าตื่นมาปุ๊บนะครับแนะนำเลยง่ายๆ2ท่าที่พี่ท่านหนึ่งเคยมาแนะนำ <coughs> เคยทำให้ดูนะครับก็คือนอนหงายก่อนนะฮะนอนหงายเสร็จแล้วก็ชันเข่าขึ้นมา ชันเข่าขึ้นมาแล้วก็มือรองใต้ข้อพับนะฮะเอามือดึงเข่าเข้ามาหาที่หน้าอก นะฮะอันนี้จะยืดกล้ามเนื้อหลังเลยกล้ามเนื้อหลังจะคลายตัวออกนะ ง่ายๆก็คือถ้าดึงขาเข้ามาหาหน้าอกค้างไว้ นับ1 ถึง 5แล้วก็ผ่อนไปชันเข่าเหมือนเดิมแล้วก็ดึงใหม่ นะง่ายๆนะครับตื่นมาเนี่ยปุ๊บอย่าลุกทันทีตื่นมาถ้าลุกทันทีบางที ปวดหลังเมื่อยหลังหรือบางทีจะเป็น หน้ามืดได้บริหารหลังก่อนนะตื่นมาปุ๊บบริหารหลังก่อนเอามือดึงใต้ข้อพับก็หาหน้าอกนะครับค้างไว้5วินาทีแล้วก็หย่อนพักหนึ่ง แล้วก็ดึงใหม่ นะครับท่าที่2เอามือวางไว้หน้าท้องนะครับชันเข่าเขม่าท้องลงไป เขม่าท้องลงเยอะๆค้างไว้10วินาที แล้วก็ผ่อนท้องสบายๆนะอันนี้จะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรงนะครับก็คือเขม่าท้อง นะแต่ตอนเขม่าพยายามไม่กั้นลมหายใจนะ เพราะถ้าเรากั้นลมหายใจมันจะเหนื่อย นะก็คือหายใจเข้าออกตามสบายๆแต่เขม่าท้องค้างไว้นะครับพอ10วินาทีก็ผ่อนท้องสบายๆอันนี้จะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องกับกล้ามเนื้อหลังแข็งแรง นะครับทำสัก 5-10 ครั้ง นะแล้วค่อยลุกขึ้นมาพอลุกขึ้นมาก็มายืดกล้ามเนื้อที่ขานะครับอันนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะก็คือ เอามือดันไว้กับกำแพงนะฮะย่อขา ย่อขาย่อขาหน้าขาหลังตึง นะครับแล้วก็ยืดขึ้น อันนี้สมมติเป็นกำแพงนะแล้วก็ย่อ ขาหน้านะฮะขาหลังตึงสลับกันสองข้าง นะอันนี้จะดีมากนะฮะพอเราทำแล้วเนี่ยจะป้องกันเรื่องการปวดที่ ส้นเท้าปวดเอ็นร้อยหวายปวดสะโพกปวดหลัง นะฮะแล้วก็ค่อย ไป ปฏิบัติภารกิจต่างๆได้นะฮะตื่นนอนแนะนำนิดนึงถ้าเป็นไปได้นะครับบริหารหลัง นะฮะแล้วก็มายืดกล้ามเนื้อขาแล้วอาจจะไปเหยียบกะลาต่อสักนิดนึงนะ5นาที3นาที5นาทีนะแล้วก็อาจจะลองออกกำลังกายแกว่งแขนอะไรก็ได้นะตื่นตอนเช้าการแกว่งแขนนี่ก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีป้องกันเรื่องการปวดไหล่นะฮะแล้วก็ ร่างกายก็จะแข็งแรงแต่คราวนี้แกว่งแขนก็ต้องแกว่งให้ถูกอย่างที่เคยแนะนำนะครับ ดันไปข้างหลังแต่ผ่อนมาข้างหน้าสบายๆนะดันไปแต่ผ่อนมาสบายๆแล้วเริ่มจากน้อยๆก่อน ถ้าเริ่มทำใหม่ๆอย่าไปทำเยอะนะฮะ ท่านไหนแกว่งแขนทุกวันบ้างครับยกมือหน่อย โอ้ดีมาก นะฮะไม่ปวดไหล่นะฮะคราวนี้แกว่งแต่ถ้าให้ดีคือแกว่งให้ถูกนะฮะกางขาก่อนนะกางขาหน่อยให้กว้างๆหน่อยแล้วก็ให้เท้า ขนานกันเป็นเลข11นะครับเท้าขนานกันเท้าไม่บิดออกให้เท้าขนานกันเสร็จแล้วก็ย่อเข่านิดนึงย่อเข่านิดนึงนะฮะแล้วก็ดันไปผ่อนมาสบายๆ นะฮะอันนี้ก็จะช่วยดีมากเกี่ยวเรื่องการไหลเวียนเลือดลมนะฮะแล้วก็ขาก็จะแข็งแรงเพราะเราย่อเข่านิดนึงเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อ แข็งแรงนะฮะแต่สำคัญคือให้เท้าขนานกันไปได้11นะครับ อีกอันหนึ่งที่จะเสริมนะครับที่ผมไปอบรมมาเนี่ย